สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤษภาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิด เอ่อ มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์นะคะ เราจะเปิดสำรับละสามใบ มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกร มาดูที่สำรับแรกได้ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบบอกถึงการที่ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีมันมีความลังเลอยู่นะ ใครที่ทำอะไรแล้วยังตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเนี่ย ไพ่แนะนำว่าให้ ในบางสิ่งบางอย่างอย่าไปฟังคนอื่นพูดมากจนเกินไป หรืออย่าไปเชื่อคำพูดของผู้อื่น ให้คุณเนี่ยต้องสัมผัสด้วยตัวเองเห็นกับตาตัวเองก่อน เชื่อในสิ่งที่เราเห็น เชื่อในสิ่งที่เราสัมผัสจริง ไม่ใช่ไปฟังแค่คนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีแล้วทำให้เกิดความวิตกกังวล เกิดความลังเล เพราะฉะนั้นน่ะใครที่กำลังกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันยังขาดความไม่แน่นอนไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัดสินใจ สำหรับเอ่อชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเรามาดูไพ่ใบขยายใบต่อมาดีกว่านะคะ ใบต่อมาได้ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญเขาบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรสำหรับบางคนนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงาน งานของคุณใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์โอเคดี หรือใครที่ทำงานประจำใดๆอยู่ก็ตาม ถ้ามีความวิตกกังวล มีความรู้สึกลังเล หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ถ้ามีความวิตกกังวลเออหรือเกิดความลังเลในในสิ่งที่กำลังจะทำขาดความเชื่อมั่นไปสักนิดนึง เขาบอกว่าอย่าไปฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังหูไว้หูแล้วที่สำคัญน่ะให้เราเห็นด้วยตาตัวเราเอง สัมผัสด้วยตัวเราเอง สิ่งที่คุณกำลังคิดจะลงมือทำเนี่ยมันส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะ มีลาภผลรายได้ได้นะคะ หรือบางคนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวบางอย่างอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าให้ทำอาชีพเสริมด้วยการทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ อย่างเช่น ขายของออนไลน์หรือทำอะไรหรือบางทีอาชีพอาชีพหลักของเราเนี่ยก็สามารถ present ตัวเองในด้านโลกออนไลน์ให้คนรู้จักตัวตัวตนของคุณให้มากขึ้น มันจะส่งผลทำให้คุณอยู่เฉยๆก็มีรายได้วิ่งเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องราวดีๆได้สำหรับคนที่มีความกระตือรือร้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงสวนกระแสนะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญใบใบสุดท้ายบอกถึงว่าสำหรับไพ่ยิปซีบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างโดดเด่น งานโดดเด่นเนี่ยโดดเด่นในเรื่องการที่เรียกว่าอย่าทำอะไรอย่างเดียวต้องทำอะไรเสริมขึ้นมาเรา สิ่งที่เราทำเสริมได้ในสมัยนี้เขาก็จะทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เสร็จจากงานประจำมากลับบ้านมาพักผ่อนทำอะไรสักนิดสักหน่อยปุ๊บอ้าวเราเสริมด้วยการขายของออนไลน์ก็ได้บางทีขายของออนไลน์เนี่ยเรานั่งอยู่กับที่เฉยๆนะเราแค่ present สินค้าของเราเรารู้จักพูดเรารู้จักทำให้แบบมีคำพูดที่ดึงดูดมันจะสร้างรายได้ใหม่ๆขึ้นมาให้กับคุณหนึ่งเหรียญบอกถึงรายได้ใหม่ๆที่จะเข้ามาเขาบอกว่าสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรบางคนมีเกณฑ์ของการลงทุนแต่ลงทุนในที่นี้ไม่ได้ลงทุนจมเปล่านะมันจะสร้างเสริมรายได้ใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณโดดเด่นเรื่องการงานเรื่องการเงินแต่เป็นการงานที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมมาดูว่าไพ่ Key of Love จะบอกอะไรเกี่ยวกับชาวราศีมังกรบ้างได้คู่สร้างคู่สมเขาบอกว่างานอะไรก็ตามที่คุณทำไม่ควรทำอย่างเดียวคำว่าคู่สร้างคู่สมมันก็ต้องมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรสองอย่างควบคู่กันไปหรือมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันควบคู่กันไปคำว่าคู่สร้างคู่สมต้องเป็นงานที่เหมาะสมกันหรือสอดคล้องกันหรืออาจจะเป็นงานแบบเดิมก็ได้แต่คุณหาเนี่ยอาจสมมติว่าคุณทำอย่างเงี้ยเป็น อาชีพหลักของคุณอยู่แล้วอาชีพเสริมคือตอนตอนช่วง พักผ่อนช่วงกลับบ้านหรือช่วงที่เป็นกลางคืนเราอาจจะมาไลฟ์สด เพิ่มเติมทำให้มีรายได้เสริมขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นหรือบางทีก็อาจที่จะทำอะไรที่มันสอดคล้องไปในแนวเดียวกัน มันจะส่งผลทำให้คุณมีรายได้ที่นี้ที่ดีเข้ามา ในช่วงของเนี่ยเอ่อระเริงไฟ ระเริงไฟในที่นี้เขาบอกว่าเห็นไหมมันเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องมีความระมัดระวังนะคะต้องมีความระมัดระวังอย่าประมาท อย่าประมาทอย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปทำอะไรก็ตามต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะคิดวิเคราะห์และศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ทำเนี่ยให้รอบคอบมันจะสร้างให้เอ่อเขาเรียกว่ามันถึงจะสร้างรายได้ที่ดีให้กับตัวคุณเราจะเห็นว่าในภาพมันเป็นรูปไฟไฟเนี่ยมันหมายแทนแทนเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้น ไพ่จึงบอกว่าไพ่ Key of Love จึงบอกชาวราศีมังกรว่าคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นให้มากๆนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน มันถึงจะส่งผลดีให้กับตัวคุณนะคะ ส่งผลดีให้มากน้อยแค่ไหนมาดูใบไพ่สรุปใบสุดท้ายคำว่าปอกลอก อันเนี้ย ระเริงไฟอันเนี้ยอยู่กับคำว่าปอกลอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำต้องระมัดระวัง ถึงแม้ว่ามันจะมีรายได้เสริมขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ หรือระมัดระวังคนที่เข้ามาลงทุนร่วมหุ้นกับเรา ถ้าเราทำคนเดียวโอเคไม่เป็นไร หรือถ้าเกิดว่าเราทำอะไรก็ตาม ต้องมีลูกน้องมีบริวาร ระมัดระวังนะ คนก็โดนกันมาเยอะแล้วนะคะ กับการที่เรียกว่าทำอะไรไว้วางใจลูกน้องมากเกินไป อุ๊ยลูกน้องเราดี ไว้วางใจได้ มันเอาของเราจนหมดเนื้อหมดตัวได้นะ ไม่เกรงใจเราหรอกว่าเราอ่ะจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ รู้แต่ว่าเขาเอาตัวเขารอดพอ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตาม ต้องลงมือทำแล้วลงไปคลุกคลีด้วยตัวเองถึงจะดี ถ้าคุณไปปล่อยปละละเลยให้คนอื่นดูแลแทน เงินคุณบินหนีไปแน่นะคะ แล้วมันก็จะเรียกคืนไม่ได้ สิ่งที่สำคัญในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร บางคนบอกว่า เอ้ยแล้วเรื่องความรักล่ะ ฉันโสดมานานแล้ว ฉันอยากจะมีความรัก สำหรับเรื่องความรัก ในไพ่ Key of Love เขาบอกว่ามีคนเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนเป็นคู่สร้างคู่สมของเราเลย เหมือนเข้ากันได้ดีเลย แต่ให้ระมัดระวังนะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาเห็นว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณหากินเก่ง คุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณในการทำมาหากิน เขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณซะมากกว่า เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรใครที่คิดอยากจะมีคู่ เอาแค่คบ เอาแค่พูดคุยกันไปก่อน ศึกษาเรียนรู้กันไปก่อน อย่าเพิ่งไปปักใจว่าโอ้ยคนนี้เขาดีกับเราจริงๆ เขาต้องเป็นคู่แท้ของเราแน่ๆเลย บางทีคุณน่ะแค่คิดว่าเขาใช่ แต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณใช่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคนเราคบกันมาตั้งนาน บางทียังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าถูกหลอก ตัวอย่างในรายการโทรทัศน์ต่างๆ ข่าวต่างๆ มีให้เห็นอยู่มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอาตรงนี้มาเป็นตัวอย่าง เอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนกับชีวิตเรา เอามาศึกษาเรียนรู้ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ มาดูไพ่ เอ่อ ไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกร โอ้โห นกน้อยในกรง นก นกนะอยู่นอกกรงนะ แต่ตัวเราดันไปอยู่ในกรง แล้วกรงทองซะด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ทำอะไรเนี่ยมันเหมือนถูก ถูกกีด เอ่อ เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกขีดเส้นให้เดิน หรือถูกตีกรอบ ดังนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเองอาจจะมีความรู้สึกเครียด ไม่มีความเป็นอิสระ คุณอาจจะทำงานร่วมกับองค์กรใดๆอยู่ก็ตาม หรือบางคนอยากที่จะแบบเป็นอิสระและไม่อยากจะอยู่ในองค์กรแล้ว แต่ยังมีความเครียดว่ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ ใจอยากเป็นอิสระไม่อยากเป็นอิสระ อยากฉายเดี่ยว อยากบินเดี่ยว ไม่อยากอยู่ร่วมในองค์กร เพราะรู้สึกว่ากฎเกณฑ์ในองค์กรมันค่อนข้างเยอะเกินไปจนทำให้เรารู้สึกเครียด เพราะฉะนั้นมันจะไปได้ไหมเรามาดูก่อน ไปได้นะคะ ไปได้และประสบความสำเร็จด้วย ได้ไพ่พระพิฆเนศดีมากเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นการงานของคุณถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากขึ้นตรงกับองค์กรใดก็ตาม คุณสามารถทำได้ มันเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีมังกร มันมีช่วงของความโดดเด่นขึ้นมา เพียงแต่ตัวเราอ่ะ อย่าไปคิดวิตกกังวลมากเกินไปว่า เอ้ย ถ้าเราไม่ได้อยู่ในองค์กรน่ะ เราไม่มีองค์กรรองรับเนี่ยเราจะไปได้รอดไหม มันจะมีความมั่นคงไหม มันจะมีคนสนใจเราไหม ไม่ลองฉายเดี่ยวดูอ่ะ ไปฟังแค่เพียงคำพูดของคนอื่น แล้วเราจะรู้เหรอว่าเราทำได้ไม่ได้ อยากจะพิสูจน์ตัวเองก็ต้องลองเดินออกมา พลาดพลั้งยังไงก็ตาม มันก็จะได้เป็นบทเรียนของเรา มันก็จะได้เป็นประสบการณ์ชีวิตว่า เอ้ย ไอ้ที่มันพลาดพลาดตรงไหน แก้ไขยังไง ไม่ใช่พลาดแล้วย้อนกลับไปหาซบอกที่เดิม เขาซ้ำเติมเราแน่นอน จุดพลาดเนี่ยเอามาเป็นบทเรียนว่า อ๋อ ที่เราก้าวออกมาเราพลาดเพราะตรงนี้ แก้ไขตรงจุดที่พลาด แล้วเราก็ต้องพยายามยืนด้วยตัวเองให้ได้ <coughs> ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเอาความมีเสน่ห์ของตัวคุณน่ะในการทำงานคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ การทำงานที่มีเสน่ห์ในที่นี้เขาบอกอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดลูกค้านะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย คำพูดคำจากริยามารยาท คุณมีเสน่ห์ คุณมีความจริงใจ คุณเป็นคนเปิดเผย เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ตุกติก ไม่หมกเม็ด ทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม ตรงนี้คือเสน่ห์ของตัวคุณ ในภาพจะเห็นว่าผู้หญิงอะที่ไม่ได้ ที่เหมือนเปลือยกาย แล้วหัน แล้วเหลียวหลังกลับมา การเปลือยกายคือการที่บอกให้รู้ถึงธาตุแท้ถึงเนื้อในของตัวเรา ว่าเราเป็นคนที่มีความจริงใจให้นะ เพราะฉะนั้นพระจันทร์ที่ส่องอยู่เต็มดวง บอกถึงการที่เรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความจริงใจกับคน คุณก็จะได้รับความจริงใจกลับมา ถึงแม้ว่าบนความจริงใจที่เราให้ไปอาจที่จะเจอคนเจ้าเล่ห์กลับมา มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีวิธีการป้องกันตัวมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์จะทำให้เราเนี่ยบางทีเราไม่ต้องเรียนโง่เฮงเลย เราจะสามารถดูคนได้จากประสบการณ์ มาดามไม่ได้เรียนโง่เฮงแต่มาดามจะดู นรลักษณ์โง่เฮงคนเป็นจากประสบการณ์ชีวิตที่เราเราเรา เขาเรียกว่าเราโดนมาเยอะ เราเจอมาเยอะ เราจะรู้เลยว่าเอ้ยคนพูดลักษณะนี้ คนเข้ามาในลักษณะเนี้ยเป็นแบบไหน คิดกับเรายังไง จริงใจหรือไม่จริงใจ แต่อย่าลืมสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ถึงแม้เราจะดูเป็นก็จริงแต่บางคนนะมัน เนียนมากเลยจริงๆ ดังนั้นน่ะ ถึงแม้เราจะมีความจริงใจให้กับใครก็จริง แต่ก็ต้องมีความระวังอยู่ในใจ เพราะในในรูปภาพเนี่ย เราเราแค่เหลียวหลังนะ เรายังไม่ได้หันหลังมาเต็มตัวนะ เพราะฉะนั้นจะต้องดูเบื้องหลังของเขาก่อนนะว่าเขาจริงใจกับเราแค่ไหนนะคะ แล้วเราค่อยให้ใจทั้งหมดไป ดังนั้นน่ะในไพ่จึงบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเรื่องการงานค่อนข้างโดดเด่น ใครที่อยากจะทำอาชีพที่เป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับองค์กรใดแต่เกิดความวิตกกังวลเกิดความลังเล ฟังคนนู้นพูดที ฟังคนนี้พูดทีทำให้ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเติมความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณจะต้องถ้าคุณคิดว่าคุณอยากมีอิสระไม่อยู่ไม่อยากอยู่ในการถูกกดขี่ กับองค์กรต่างๆ คุณต้องกล้าที่จะต้องเดินออกถ้าคุณกล้าที่จะต้องเดินออกสิ่งที่สำคัญ ถ้ามันเกิดผิดพลาดหรือพลาดพลั้งขึ้นมา คุณต้องพยายามดูว่าไอ้จุดที่ผิดพลาด จุดที่พลาดพลั้งมันคืออะไร แล้วแก้ไขตรงนั้น ไม่ใช่ย้อนกลับไปหาองค์กร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวออกจากตรงไหนก็ตามแล้วเราย้อนกลับไปเนี่ย นั่นมันคือการถูกกระทืบซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามาดามเดินหน้าแล้วมาดามจะไม่ถอยหลัง เพราะเรารู้ว่าการถอยหลังเนี่ย เขาจะคำหนึ่งที่ต้องได้ไปไม่รอดนะสิ เพราะฉะนั้นต้องไปให้รอดให้ดูนะคะ ถึงแม้จะรอดแบบทุลักทุเลแต่มันจะเกิดความภาคภูมิใจแล้วคุณจะมีประสบการณ์ชีวิตมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญ อย่าทำงานแค่เพียงอย่างเดียว ควรทำหลายๆทางเพื่อดูว่าช่องทางไหนที่มันจะเป็นการเสริมรายได้ที่ดีให้กับคุณ เพราะในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องลาภผลรายได้เข้ามานะ ส่วนใครที่อยากจะมีเขาเรียกว่าอยากจะมีคู่ อยากจะมีคนคุย อยากจะมีแฟนบ้าง โสดมานาน เอาแค่เปิดใจพูดคุยกันดูก่อน อย่าเพิ่งไปปักใจว่าอันนี้มันคู่แท้ของเรา บางทีเราอาจจะแค่รู้หน้าแต่ยังไม่รู้ใจนะคะไพ่เตือนคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆจะมีเกิดขึ้นถ้าคุณถ้าชาวราศีมังกรไม่ประมาทนะคะ ความประมาทมันจะทำให้เรื่องราวดีๆมันหายไปจากชีวิตเราได้ เราไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย เราไม่ได้มองโลกในแง่ลบ แต่เราต้องมองเผื่อไว้บ้าง ถ้ามองแต่บวกอย่างเดียว คุณก็จะต้องไปบวกกับเขาในวันข้างหน้านะนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลหรือแม้กระทั่งศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่น เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองนะคะ หรือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ มาดามกำลังจะเปิดสอนคลาสพิเศษนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ จะเปิดสอนแบบวันเดียวจบ ที่โรงแรมเมเบิลนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่ยังไม่กำหนดวันนะว่าจะเป็นต้นเดือนหรือว่าปลายเดือน แต่จะสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะคะ สอนวันเดียวจบเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มีอาหารกลางวันให้ฟรีหนึ่งมื้อ มีช่วงเบรกนะคะ มี มี มีช่วงเบรก เอ่อ ช่วงบ่ายนะคะ มีกาแฟ มีของว่างให้ฟรีอีกหนึ่งมื้อ แล้วก็มีใบประกาศให้หลังเรียนจบ มีตำราให้ฟรี มีไพ่ให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีรหัสเพื่อให้คุณน่ะเข้าไปดู เอ่อ เข้าไปดูการสอนหรือว่าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม หลังการเรียนจบไปแล้วไม่เข้าใจอะไรสามารถไปดูย้อนหลังได้อีก สาม เดือนนะคะ จะดูย้อนหลังได้แค่เพียง สาม เดือนเท่านั้น ใครที่ไม่เข้าใจก็เข้าไปเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เรื่อยๆ ครบ สาม เดือนมาดามจะลบคลิปทิ้ง สำหรับใครที่ สนใจที่จะเรียนต้องจองคิวมาล่วงหน้า เพราะว่ารับแค่เพียง สามสิบ คนเท่านั้น มาดามจะจองโรงแรมแค่เพียง สามสิบ ที่นั่ง อาหารเขาก็จะมีให้ สามสิบ ที่นั่ง เพราะฉะนั้นเกินจากนั้นนะเราจะไม่รับนะคะ มันจะเกิน เกินกับข้อตกลงที่เราตกลงกับทางโรงแรม ใครสนใจทัก inbox มานะคะ ค่าเรียน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณมาแต่ตัวไม่ต้องเอาอะไรมาเลย ทุกอย่างมีให้พร้อมหมดแล้วนะคะ ส่วนสำหรับใครที่บอกโอ๊ยไม่พร้อมไม่สะดวกเดิน เดินทาง แต่ต้องบอกก่อนนะ ต่อให้อยู่ต่างจังหวัด คุณนั่งเครื่องมาก็ได้ แล้วคุณก็มาลงที่สถาน สนามบินสุวรรณภูมินะ ต้องลงสุวรรณภูมินะถึงจะมาง่าย ลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วนั่ง Airport Link มาลงที่สถานีหัวหมาก ต่อจาก Airport Link เนี่ยเดินมานิดนึงนะคะ มานั่งรถสายสีเหลือง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม แล้วเดินสกายวอล์กข้ามฟากมา จะถึงโรงแรมเมเบิลเลย โรงแรมเมเบิล อยู่ติดถนนศรีนครินทร์ อยู่ใกล้ๆถนนบางนาตราดมาได้ทั้งสองทาง ใครที่อยู่กรุงเทพก็สามารถมาได้อย่างสะดวกสบาย มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่านนะคะ หรือใครคิดว่า เอ้ย ราคานี้ไม่เอา อยากจะเรียนพิเศษตัวต่อตัว เรียนออนไลน์ อันนี้สอน สามสิบ ชั่วโมงจบนะคะ สอนวันละ ห้า ชั่วโมง หก ครั้งจบ เอ่อ ค่าเรียน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีตำรา มีไพ่ให้ แต่ไม่มีใบประกาศนะจ๊ะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากเรียนเป็นกลุ่มนะคะ อยากเรียนเป็นกลุ่มก็จะเซฟลงหน่อย แต่เรียน สามสิบ ชั่วโมงจบเรียนออนไลน์เหมือนกันนะคะ อันนี้ค่าเรียนคนละ แปดพัน บาท จะต้องมีกลุ่มหนึ่งประมาณ ห้า คนถึง สิบ คน พอ ห้า คนขึ้นไปก็จะสอนละ คนละ แปดพัน บาท ตำรากับไพ่ไม่มีต้องซื้อต่างหากนะคะ สอนตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง สี่ โมงเย็น มีช่วงพักเบรก พักเบรกตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงแยกย้ายไปกินข้าวบ่ายโมงกลับมาเรียนต่อนะคะ อันนั้นสอน สามสิบ ชั่วโมงเหมือนอย่างเรียน เอ่อ ตัวต่อตัวเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนบอกว่าไม่เอาอยากเรียนวันเดียวเอาให้จบ วันเดียวจบไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะ วันเดียวจบมาดามก็สอนให้คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ที่ดีได้ จะให้เคล็ดลับในการจำนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ละเอียดเหมือนการที่จะลงเรียนแบบส่วนตัวแบบออนไลน์ แต่จะมีเทคนิคมีเคล็ดลับในการจำ เพราะว่าไพ่เอ่อศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูด้วย ราศีกับกรุ๊ปเลือด มันก็จะมีเทคนิค มันจะสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประจำวันกับการที่เราจะไปดูคนได้นะคะ ดูคนดูลูกน้องดูบริวารดูลูกค้าที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้ด้วยเช่นกัน ใครสนใจทัก inbox มานะคะ มาจองที่เรียน เพราะมาดามรับแค่ สามสิบ คนเท่านั้น ส่วน เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ